Your team's turn to ban.
บาสเล่นอะไรอะ
แบนซาต้าไปเลยสิคะ
Opponent's turn to ban.
แบนแก๊กแน่เลยว่ะ
ดิกกี้ออฟเหรอ
ดิกกี้ออฟก็ได้
ยิว
แน่นอน
แวนขอไปดิ
Opponent's turn to pick.
หนาอยู่นะ
เปิดมา
It's your
เปิดมาก็ประทับใจแล้วอะฮีโร่อะ
มามันมีมังกรเปล่าตาเนี้ย
แล้วแต่ท่านเลย
นี่ได้ดิได้ดิ
แล้วแต่ท่านเลย
ได้ดิ
อ่ะแล้วแต่ท่านสงสัยบาสคงจะร้อนแล้วนะดูพัดลมไปแล้ว
พัดลมใช่ไหมเสียงพัดลมใช่ไหมเนี่ย เกินเดอะแฟตอีกทีอะ
The Flash ก็มา ลูบู
ปลาไหลตัดเลือดวะน่ะ
ตัดดิ เซ็ตไปหมดแล้ว
ถ้าไม่ตัดแล้วจะโดนด่า
เกิน
ไอ้เพื่อนเดี๋ยวตานี้ตาพรุ่งนี้ไปธุระ
ได้ได้ได้
I'm coming to help.
ปลาไหลทำดีทำทำตัวมีหน้าที่
เฮ้ยอย่าอย่าบังดิมองมองไม่เห็นเลือดมันอะ
This dragon
โอ้โห
ออฟเลน
ตีบังเลือดคลิปหมดเลยเนาะ
First blood.
ลากเขาออกกันแล้วเหรอ
An enemy has been defeated.
นึกนึกว่าบัตฟาร์มมันอะ
Been defeated.
ตัวสับบาสเป็นไรวะพายุเข้าไหม
เจนนี่ระวังเม็ดนะ ในพุ่มด้านหน้าเยอะในพุ่มด้านหน้าพุ่มนกอะเยอะ เอาใครดีวะเนี่ย
อืมไม่น่าไม่น่ารอด
เจนนี่ล้างหน่อย
บัตไปแล้วนะกลางอะ
แต่นี่ล้างเพิ่งล้างไป
ก็คือเลือดจะขิดแล้วอะ
เออ
เบิร์ด เอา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 
ตัวเดียว
เจนนี่ดึงมา
โอ้ ชีวิต
ให้ยา
ละโมบโลภมากกับเด็กอะ
โทษโทษโทษพี่แป้งโทษ
เดี๋ยวไป
เจนนี่รอด้วย
ได้รออยู่
เพลินอีกแล้วว่าเหมือนตาเมื่อกี้เลยอะ
อะไรอ่ะเออ
เพลินน่ะ
โอ้โห
โอ้ย
จังหวะไม่ได้แล้ว
โอ้เกิดเกิดยัง
เป็นละ
มา ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม ไม่มีอันติไม่มีอันติ
วิ่งไปยังไม่ถึงเลย
เอาเอาเอาได้เอาได้ มีอันติแล้วนะเอาก็เอา
กระเด็นได้ไงวะ บัสเธอไม่กล้าเข้าเลย
จบจบได้จบจบได้จบ อะไรหนูอะไร
เรียบร้อยเลยพ่อหนุ่ม
อะไร
กับผมอะ
จะตายแล้ว
อื้อหือ
ขออนุญาตถอย
โทษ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  ไม่มีล้างอ่ะเพิ่งล้างไป
ขนาดเดอะแฟตยังกันบ้านไม่ทันนะคิดว่า วิ่งขาพังหมดแล้วตอนนี้อะไรปลาหมึกอะไรปลาหมึก
นั่นเลย
เนียนปีนะ
เดี๋ยวดันล่างแป๊บดันล่างแป๊บ
มันไม่รู้
ก็ไม่ไหวถอยมานะแป๊บนึงนะขอดันป้อมก่อน
อืม ถอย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 
บ่ได้เสียอันตีฟรีเลยวะ
หยอกหยอก อันนี้เขาเรียกหยอกป้อมจะแตกหมดบ้านแล้วบัสยังไม่กล้าหนึ่งหนึ่งแล้วเงี้ยเดินหนีอ่ะบัสอะ
นี่มันเอาอยู่ด้านหลังนี้
จะถอย
ไอ้ยา
โดนแข่งอีกทีอะ
การบ้านคนเดียวแม่ น้องเตี๋ยวเกินหน้าเกินตาแล้วน้องเตี๋ยว น้องเตี๋ยว
อือหือเกือบไม่ตาย
มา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  มามาเฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเฮ้ย
สภาพ
ตีมังกรเพื่อนเดี๋ยวกันกลางแป๊บ
ได้ได้
เฮ้ยเบิร์ดโดนแข่งได้ไงวะไม่ได้มีอันตีเหรอ
อันติไม่มีเลยเมื่อกี้
ไม่ไหว
เดี๋ยวบวกไปจะตายหมดเดี๋ยวก็ไอ้เคลียร์รวนรวบแล้วคราวเนี้ย
อืมแต่มันห้าวเนี่ยมันห้าวเนี่ยเด็กช็อตไหนช็อตไหนบวกช็อตไหนบวกไม่ไหวก็หนีได้ก็หนีก่อนนะ
อืม
เพราะว่า กันบ้านคนเดียวไม่ไหวจริงถ้ามันออกออกกลางอ่ะมันมาแน่นอนไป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 ลองมาครบครบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เขาเรียกสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าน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 
อุ้ย เอาอีกเจียวนะเผลอไม่ได้เลยนะ
ไปเลยไปเลยดันเลย
อุ้ยทันปะเนี่ย
ดูแข่งมากเกินไปมั้งเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ให้เพื่อนล่อตีบ้านเนี่ย
พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง
เบิร์ดอย่าเพื่อนกันบ้านด้วยรอส่วนด้วยดักดัก
เอา <laughs> ปล่อยไหนอะ
รอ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 
เฮ้ยกลาง
เอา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 
เอาดิ
เอาล่างเอาล่างเอาที่ล่างจบที่ล่างจบล่างจบล่าง มันไม่เข้าว่ะ
อืม
เล็งลูบูก่อนนะ
แยกว่ะ
หนีอ่ะ
นี่แหละนี่แหละเราติดปัญหาตรงมันแยกนี่แหละ
โอ้ย
แล้วเราดันบ้านไม่ได้
เดี๋ยวรอรอสวนรอสวนแป๊บนึงนะ
หงุดหงิดหงุดหงิดดูทรงแล้วชะตากรรมเหมือนตาที่แล้วแน่เลย
เอ้ย
จะตากลับมาทีแล้วตาตานะ
ไม่น่ารอดมันแยกได้ไงทีมเราแยกไม่ได้
ใช่
แยกปุ๊บตายแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวสงครามประสาทแล้วไงนะดูดินะไอ้นะโยกไปโยกมังกรเรียบร้อย
พูดปุ๊บตายปั๊บ
รอไหนเลยรอป้อมรอป้อมนี่แหละมันจะดูที่มันจะขึ้นไหมไม่ขึ้นก็เรื่องมันเนี่ยรอไป สวย
เกือบตาย
สวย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 มันฟ้าสวย
แบบกันบ้านก็
ต้องเอาให้มันตายสี่ตัวขึ้นได้อยู่แต่นี้ขึ้นไม่ได้
ใช่ ดาร์กว่ะ
ไปดิ ถอยได้ถอยมีเพื่อนตีเยอะ
ล่างล่างดันนั่นนะรูบูเดี๋ยวไปกันก่อน
ไปเลยไปเลยไปกัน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 เลย
มันมันรอเลยอะ
ดันไปเพื่อนดันไปดันไปเดี๋ยวดันบนให้ดันไปดันไปเออไม่อยู่แล้ว
โอ้ยบัตบัต เดี๋ยวนะรอแป๊บนึงนะ
เบิร์ดเบิร์ดตีเบิร์ดตี
ไม่มีสกิลสกูดาวอยู่
กลับไม่ได้ ถอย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 เลยถอยเลยถอยเลยอยู่ไม่ครบอะถอยเลย
ไปไป
ตีมังกรตีมังกรกลับตีมังกรกลับตีมังกรกลับไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่สิบหนึ่ง
ถอยถอยพี่แป้ง
เกิน
เฮ้ยถอยถอยได้ถอยถอยได้ถอยตีได้ตี
ตีเยอะ
ตีมันตีมันตีมันเออ
โอ้จะกระตายเนาะ
โอ้โหรอดด้วย
เออมันมีตายเกิดไง
ถอยถอยถอยเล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 ยถอย
มีตายเกิดอีกทีอะ
รอรอรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนครบรอเพื่อนครบ
จะตายรูบูมัน เหลือเมื่อกี้เหลือนะเอาจริง
ไม่มีเกิดแล้วไม่มีก่อเกิดแล้วยี่สิบนาทีผ่านไป
ไวเหมือนโกหก
พี่แป้งพี่แป้งไป
ลูบูลูบู
ตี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 แล้ว
เร็วเร็วเร็วบัสกำลังมา
ไปเที่ยวปล่อยไหนอะพี่ปล่อยไหน
ไป
ใจเย็นใจเย็นเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตามทางแล้วเหรอ
เออสามทางล่างไงดูบูอะ ไปตีตีมันไม่ตายสักทีเนี่ยกว่ากว่าจะตายป้อมแตกซะก่อน
ต้องรอสวนต้องรอสวนแล้วเนี่ยบอกเลย
ปล่อยตรงไหนครับ
รักษาชีวิตไว้ อุ้ยเรียบร้อยเลยเกมอื้อหือ
ถอยถอยถอย เอาละ
ถอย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 
จังหวะเสียตายอ่ะ
อืมนึกว่าเกมเขาแล้วตะกี้โดนฟอส
โอ้โห เหนื่อยแล้วเนี่ย
เอ้ย
เอาจริง
เสียดายเสียดายมังกร
อื้อหือ
ล่างแล้วจะจะดันอีกนะ
เอาละเอาละเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วปล่อยมันเหลืองปล่อยมันเหลืองปล่อยมันเหลืองไป
เจนนี่กันดิ
พี่แป้งเมื่อกี้ทำไมมึงไม่เข้าวะที่จริงป้อมมันแตกแล้วมีคลิปอยู่
ไม่เข้าอะไรมึงอ่ะ
มันไอไอแบ็คมันก็กลัวๆเหมือนกันนะเอาจริงถ้าเกิดมันพลาดมันก็แพ้
เราพลาดก็แพ้เหมือนกันนะ
ถอยถอย
เอาได้เอาได้เอา
ตายตายตาย อุ้ย
เอานี้เอานี้
โอ้โหฟิกเกอร์หมดเลยอะ
อะไรวะ
ถอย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 
โอ้ย
บัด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 
บัตรรอเข้าอยู่บัตรรอเข้า
โอ้ย
เกือบแล้วว่าทีมแข่งครับเนี่ย เก้าวิแปดวิ โอ้โหยังจะโดนฟอสอีกแล้วกลับมาบ้านนะ
คือ เพื่อนโดน
ไม่เยี่ยหรอกเพื่อนไม่เยี่ยหรอกเพื่อน
โดน
โอ้โหเยี่ยเลยเนี่ย
อือหือ
อื
เรียบร้อ
ม
ย <laughs> เรียบร้อย
อือหือ
ฆ่ามันเชียวอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ยป้อมป้อม
อือ ตีมันเดี๋ยวทีเดียวตีมันกีบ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 
เฮ้ย คลิป
กีบ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
กีบตี
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไม่มี
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ยไม่มี damage ตีโอ้ย
ไม่มีใครเกิดทันเลยเหรอ
โอ้ยเรียบร้อย โอ้
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
โอเค
เอออะไรครับเนี่ย
เออ
สุดแล้วล่ะเต็มที่ละ
สุดจริงเรื่องปิ้งย่างอ่ะ
โอเคไปแล้วนะพี่ๆบ๊ายบาย
โอเคจ้า เดี๋ยววันหลังมาเล่นกันใหม่เด้อ
บายบายนะ ไปจ้า
ได้ค่ะบ๊ายบายไปแล้ว
สวัสดีครับ ไปจ้าแบงค์ เจอกัน
ไม่เสียดาวเว้ย ได้ เอ็มวี
เออ
พี
เอ็ม วี พี ไง
อืมเต็มที่แล้วคือแบบสุดๆแล้วตามมึงเจอกูอะ
ดิฉันนี่ขนลุกเลยค่ะ